คาสเทโร บรูเกบ้ากองหลังวัยสองปีของแอร์แบร์ไลซิกกำลังได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีก เวลาล่วงเลยมาขนาดนี้เมื่อบริเซ่เชื่อซาร่าคงจะย้ายทีมอย่างแน่นอน อะไรยังไงทุกอย่างเป็นใจให้กับลิเวอร์พูลแล้วในเวลานี้ ลิเวอร์พูลมีลุ้นปิดบัญชีคว้าแชมป์ลีกเกมไหนบ้างเปิดโปรแกรมที่เหลือกับทางด้านของฝั่งอาร์เซนอลนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันนี้คาสเทโร บรูเกบ้ากองหลังวัยสองปีของไลซิกนะฮะกำลังได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่ว่าจะเป็นทั้งแมนยูลิเวอร์พูลและก็เชลซีช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ บรูเกบ้าได้ขยายสัญญากับไลซิกจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า โดยที่มีเงื่อนไขในการย้ายทีมที่ เก้าสิบ ล้านยูโรซึ่งก็มีผลบังคับใช้ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า แม้ว่าเงื่อนไขในการย้ายทีมจะสูงแต่ว่าสโมสรต่างๆยังคงแสดงความสนใจในตัวของบรูเกบ้าเนื่องจากว่าเขาเนี่ยเป็นกองหลังที่มีศักยภาพที่สูงและก็มีอายุอย่างน้อยโดยการย้ายทีมของบรูเกบ้านั้นขึ้นอยู่กับความต้องการของสโมสรและการเจรจาระหว่างสโมสรที่เกี่ยวข้องในครั้งนี้ซะมากกว่านะ อะไรยังไงยอนอาเน่เบรเซ่อดีตปราการหลังลิเวอร์พูลเปลี่ยนความคิดด้วยที่เชื่อนะว่า Mohamed Salah จะย้ายสโมสรอย่างแน่นอนหลังสถานการณ์นั้นยืดเยื้อมานานจนถึงช่วงท้ายซีซั่นแล้วโดยถึงขนาดนี้ทางด้านของทางฝั่งนะฮะอาซาร่าเองนั้นยังไม่ได้ลงน้ำหมึกต่อสัญญากับลิเวอร์พูลทั้งๆที่ซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ กำลังจะเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายแถมไม่มีแนวโน้มว่าการเจรจาระหว่างทั้งสองฝ่ายนั้นจะได้ข้อสรุปในวันโดยก่อนหน้านี้บริเซ่ก็เคยแสดงมุมมองมั่นใจเต็มเปี่ยมว่าซาร่านั้นจะค้าแข้งกับทีมต่อในช่วงซีซั่นหน้าทว่าล่าสุดเขากลับเปลี่ยนล่าท่าทีล่าใจมาว่าบังโมจะย้ายทีมอย่างแน่นอนผมไม่แน่ใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่บางทีพวกเขากำลังเจรจากับเอเจนต์ของเขาบริเซ่ได้เอ่ยโดยมีสิ่งที่แตกต่างกันก็คือ Mohamed Salah พูดอย่างหนึ่งและบางคนก็พูดอีกอย่างหนึ่งซึ่งมันยากที่จะยากจะเข้าใจว่าจะเกิดอะไรกันขึ้นกันแน่มันน่าละอายที่เรื่องแบบนี้ถูกเอ่ยผ่านสื่อเพราะว่ามันคล้ายกับพวกเขาไม่ได้นัดอันเอาไว้เลยนะฮะผมไม่อยากจะเชื่อจริงๆในครั้งนี้เขาเป็นนักเตะที่น่าเหลือเชื่อและตอนนี้เขาอยู่ในสถานการณ์ที่สามารถจะย้ายออกไปได้แบบฟรีทั้งที่ไม่มีใครจะเสียนักเตะที่ดีที่สุดในครั้งนี้ไปริเซ่ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลไปแล้วมากถึง สามร้อยสี่สิบแปด นัดฟันทางฟันธงทิ้งท้ายบอกว่าหากว่าเขาจะย้ายออกจากหน้าของฝั่งลิเวอร์พูลผมมั่นใจได้เลยว่าเขาจะไปที่ซาอุดิอาระเบียเขาเล่นในยุโรปมาแล้วเขาเคยอยู่กับเชลซีและก็อิตาลีมาแล้วดังนั้นหากเขาตัดสินใจลาลิเวอร์พูลจริงผมคิดว่ามันชัดเจนแล้วว่าเขาจะไปที่ซาอุดิอาระเบียในครั้งนี้ อะไรยังไงอาร์เซนอลได้แต่มองเมื่อโซบ็อกสไลด์พูดตามตรงหลังลิเวอร์พูล หนี สิบสาม แต้มจ่อซิลแชมป์พรีเมียร์ลีกแถมว่ามีลุ้น สาม แชมป์ด้วยโดยโดมินิค โซบ็อกสไลด์กองกลางลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์หลังเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดกลางสัปดาห์เปิดบ้านชนะนิวคาสเซิลแบบไม่ยากเย็นนัก สองต่อศูนย์ โดยเจ้าตัวทำประตู หนึ่งต่อศูนย์ นาทีที่ สิบเอ็ด ปิดท้ายด้วยอเล็กนะฮะทำให้หงส์แดงลิเวอร์พูลเนี่ยมีเพิ่มไปทั้งหมด หกสิบเจ็ด แต้มนำโด่งตำแหน่งจ่าฝูงไป สิบสาม แต้มแล้วหลังปืนใหญ่อาร์เซนอลทำได้เพียงแค่เสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ ศูนย์ต่อศูนย์ โอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในปีแรกที่อาร์เน่ สล็อตเข้ามาคุมทีมใกล้เป็นความจริงทุกขณะแล้วส่วนด้านโดมินิค โซบ็อกสไลด์ก็พูดถึงลิเวอร์พูลที่จ่อจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกหลังทิ้งห่างอาร์เซนอล สิบสาม แต้มบอกว่าตามหลักคณิตศาสตร์แล้วพวกเขานั้นไม่มีโอกาสตามประทันเราดีใจมากที่นำ สิบสาม แต้มในครั้งนี้กลับมาได้แต่เราจะโฟกัสที่ตนเองตอนนี้เรามียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่กำลังจะมาถึงคือรอบ สิบหก ทีมเลกแรกไปเยือนเปแอสเชวันที่ ห้า มีนาคมดังนั้นเราจะต้องโฟกัสกับเรื่องนี้เช่นกันจากนั้นก็ไปทีละเกมเรารอคอยที่จะอยู่ตำแหน่งจ่าฝูงกันต่อไปส่วนโอกาสในการคว้าสามแชมป์ของลิเวอร์พูลซึ่งเข้ารอบ สิบหก ทีมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและเข้ารอบชิงชนะเลิศคาราบาวคัพหรือว่าลีกคัพรอปะทะกับนิวคาสเซิลอีกครั้งวันที่ สิบหก มีนาคม โดยโซบ็อกสไลด์ก็ตอบว่าเมื่อผมมาลิเวอร์พูลผมต้องการจะคว้าแชมป์ทุกรายการในฤดูกาลแรกในครั้งนี้ผมไม่ชอบพูดถึงเรื่องนี้เราต้องโฟกัสไปทีละเกมอย่างที่ผมพูดอย่างแรกนะเราต้องผ่านเข้ารอบในศึกแชมเปี้ยนลีกเรามีเกมพรีเมียร์ลีกอยู่ระหว่างนั้นด้วยจากนั้นเราจะมีนัดชิงชนะเลิศบอลถ้วยกับทางด้านของนิวคาสเซิลพวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งจริงๆพวกเขามีสไตล์การเล่นที่ดีจริงๆดังนั้นเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมเราจะโฟกัสไปที่แชมเปี้ยนลีกเป็นอันดับแรกจากนั้นค่อยไปต่อในนัดชิงชนะเลิศในบอลถ้วยในครั้งนี้ เอาละยังไงดูเหมือนทุกอย่างจะเป็นใจให้กับลิเวอร์พูลในเวลานี้เป็นอย่างมากเลยนะซึ่งงานนี้ตัวเก่งของนิวคาสเซิลอย่างอเล็กซานเดอร์อิซักก็เจ็บก่อนที่จะลงข่าวบอกเจ็บโคนขาหนีบเล็กน้อยเอ็ดดี้ฮาวไม่เอาลงเลือกคารัมวิลสันแทนบางทีอาจจะต้องการถนอมนักเตะไว้ชิงคาราบาวคัพเลยก็ได้มั้งจังหวะโปรแกรมเตะวันเดียวกับอาร์เซนอลที่เยือนฟอเรสต์เท่ากับผลแข่งขันนั้นมีต่อในช่องว่างในครั้งนี้ ตอนแรกมีประเด็นดาร์วิน นูนเญซแต่ว่าเกมนี้อาร์เน่ สล็อตไม่ส่งลงสนามเลือกโชต้าแทนมีการปรับแบ็กซ้ายใช้ซิมิกาสนอกนั้นก็ใช้ชุดเดิมส่วนฮาวนั้นเล่นมาในระบบ สี่ สี่ สอง ใช้วิลสันคู่กับกราดอนปีกสองข้างก็จะมีวิลร็อกและก็เมอร์ฟี่คู่กลางจะเป็นโตนารีกับกีมาไรช์แท็กติกของฮาวก็คือรับแดนสองและก็ถอยร่นลงมาในแดนพยายามจะปิดพื้นที่ให้ได้มากที่สุดไม่ให้ดีอาร์ตและก็ซาร่าเล่นง่ายๆในครั้งนี้บีบเป็นพื้นสถานการณ์สองต่อหนึ่งแต่พอเปิดพื้นที่ครั้งเดียวก็โดนลงโทษนะฮะเพียงแค่สิบเอ็ดนาทีการประสานงานการฝั่งดีอาร์ตนั้นถึง ริมเขตโทษและก็จัดแอสซิสต์ให้โซบ็อกสไลด์แปเข้าไปภาพช้าๆชัดๆบอกได้เลยนะว่าลอดขาสองคนนิกสโป๊ปล้มไม่ทันจะว่าไปเป็นเกมที่ยากอยู่พอสมควรคือต้องออกแรงพอสมควรแผงมิดฟิลด์ของสาริกาและก็ลายสี่คนปิดกั้นทุกทางกระทั่งหลุยส์ ดิอาซนี่ต้องวิ่งไล่แย่งบอลเอาคืนมาให้จงได้เช่นเดียวกันกับนั่งของโซบ็อกสไลด์ที่วิ่งไม่มีหยุดไม่งั้นสาริกาเล่นง่ายเราจะเห็นการเสียบอลเกิดขึ้นในแดนกลางและก็โดนตีโต้กลับมากระนั้นถ้านับการเสียบอลแล้วก็เด็กสาริกาเสียเยอะกว่าในครั้งนี้โดยทางด้านของเพรสแย่งบอลและก็ทำเสียทำให้เกมเดินไม่ต่อเนื่องเป็นหงที่คุมจังหวะการเล่นดึงช้าและเร็วได้ตามใจนึกที่สำคัญที่เด็ดมิดฟิลด์สองคนยิงประตูอย่างเฉียบขาดในครั้งนี้โดยจากโซบ็อกสไลด์มาที่แมกกาลูกสองต่อศูนย์ได้บอลจากซาร่าหลังจากที่ดึงหลอกกองหลังจนเปิดช่องให้กับแมกกาตวัดยิงสุดคมเสียบหน้าต่างนาทีที่หกสิบสาม หนึ่งชั่วโมงหงยิงเข้ากรอบสองครั้งจากหกจังหวะที่ยิงเป็นสองประตูทันทีสร้างโอกาสไม่เยอะแต่ว่าเด็ดขาดและก็มาได้มาได้ในเวลาที่เหมาะเจาะในครั้งนี้หลังจากนำไปสองต่อศูนย์แล้วจอห์นนี่ไฮติงกาได้รับงานปิดเกมคือหงปล่อยให้สาริกาบุกเข้าใส่โดยทยอยเปลี่ยนตัวรับลงมาเอนโดและก็คอนซาส่วนห้านาทีท้ายส่งโดเยสลงมากับทางด้านของโจนนี่คือเกมที่เล่นขับเคี่ยวกับทีมที่เล่นยากอย่างทางด้านของนิวคาสเซิลแต่คุมเกมคุมจังหวะการเล่นได้หมดในครั้งนี้และก็คุมจังหวะการจบสกอร์ได้อย่างคมกริบนะรักษาคลีนชีทได้ดีติดต่อกันถึงสองนัดยิงประตูหนึ่งร้อยหนึ่งลูกในทุกรายการแถมได้โบนัสในจังหวะที่อาร์เซนอลเสียไปสองแต้มด้วยแม้ว่าลิเวอร์พูลจะแข่งมากกว่าหนึ่งนัดก็ตามทีแต่การนำสิบสามแต้มเมื่อย่างเข้าช่วงเดือนมีนาคมหมายถึงเส้นชัยอยู่ใกล้ลิเวอร์พูลมากกว่าคู่แข่งในครั้งนี้นั่นเองครับ บี บี ซี วิเคราะห์ลิเวอร์พูลมีโอกาสจะลุ้นปิดบัญชีในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ก่อนจะจบฤดูกาลในแมตช์ไหนบ้างพร้อมกับเทียบโปรแกรมช่วงโค้งสุดท้ายกับอาร์เซนอลนะโดยลิเวอร์พูลยิ่งมีโอกาสในการขยับเข้าใกล้ในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมากยิ่งขึ้นหลังเปิดแอนฟิลด์เอาชนะนิวคาสเซิลไปได้สองต่อศูนย์เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาทำให้หงแดงมีแต้มทิ้งห่างอาร์เซนอลสิบสามแต้มและก็ยังคงแข่งมากกว่าหนึ่งนัดโดยเหลืออีกสิบเกมทีนี้หากหงแดงรักษาคะแนนนำห่างไปสิบสามแต้มได้เช่นเดิมจะทำให้พวกเขานั้นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เมื่อเหลือเกมอีกเพียงแค่สี่นัดคือในวันที่ยี่สิบหกเมษายนนัดเปิดบ้านพบกับทางด้านของฝั่งสเปอร์ในครั้งนี้ โดยแต่หากว่าปืนใหญ่ชนะเกมที่อยู่ในมือของพวกเขาลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์ได้ในช่วงสัปดาห์ถัดไปในเกมที่บุกไปเยือนเชลซีวันที่สามพฤษภาคมหากสิ่งนั้นเกิดขึ้นจริงเกมแรกของพวกเขาฐานะแชมป์จะเป็นเกมเหย้ากับอาร์เซนอลตามธรรมเนียมทีมที่แข่งจะต้องยืนเรียงแถวปรบมือให้กับว่าที่แชมป์ก่อนเกมการแข่งขันที่เรียกว่า Guard of Honor เมื่อทีมไหนคว้าแชมป์ได้ก่อนสิ้นสุดฤดูกาลทีมคู่แข่งในเกมที่เหลือจะต้องยืนตั้งแถวปรบมือให้นั่นเอง เนื่องจากว่ายังคงมีโปรแกรมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฟุตบอลคาราบาวคัพนัดชิงชนะเลิศกับนิวคาสเซิลและก็พักเบรกทีมชาติทำให้ลิเวอร์พูลนั้นจะได้เล่นเกมลีกเพียงแค่เกมเดียวในช่วงเดือนมีนาคมและที่สุดที่ลิเวอร์พูลจะสามารถคว้าแชมป์ลีกได้หากว่าวิเคราะห์ทางทฤษฎีแล้วนั่นคือในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนเมษายนหากว่าทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ชนะสามเกมถัดไปและอาร์เซนอลแพ้สี่เกมถัดไปโดยที่ทีมอันดับรองลงมาเสียคะแนนไปบ้างเช่นกันเกมจะจบลงในวันที่ห้าเมษายนในครั้งนี้เพิ่มเติมทันทีเลยนะ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งต่อไปขอบคุณทุกคนที่ได้มาฟังกันครับ